สวัสดีจ้าเขาวันนี้ตื่นแล้ว ตื่นสายนิดนึงนะเพราะมันไม่มีประชุมเช้าก็ไปเปิดชิวๆเพิ่งตัดคลิปไปเพราะว่าเมื่อคืนนอนเร็วใช่ไหมอย่างที่ทุกคนรู้ดูเมื่อวาน ก็กูนอนเร็วกูก็เลยมา เออมาตัดตอนเช้านะจริงๆมันก็ไม่เร็วขนาดนั้นมั้งก็คือเที่ยงคืนอะเล่น Wordle แล้วก็หลับโอ้โหรู้สึกดีมาก นอนแซบอะไรแซบมากดียอดเยี่ยมส่วนวันนี้เพลินๆไปเที่ยวที่ระยองฮีนะส่วนเราก็จิกดิวชิวๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตอนเย็นมีออกไปงานปีใหม่นิดหน่อยแล้วก็อะไรวะวันนี้มีกิจอะไรต้องทำจริงๆมันก็แอบว่างๆนะกูก็เลยคิดว่าเดี๋ยว render คลิปอะไรอัพคลิปเสร็จอ๋อกูลืมเล่าให้ฟังก็คือด้วยความที่เมื่อคืนกูนอนเร็วใช่ไหมกูก็เลยมาตัดคลิปตอนเช้าเออแล้วเดี๋ยวอัพคลิปเสร็จเนี่ยจะลงไปกินข้าวป้าแล้วก็ไปเอาซีมั้งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วว่าทำอะไรก็คงเดี๋ยวค่อยคิดว่าไปไหนต่อนะก็เริ่มวันกันไปแบบนี้ครับอรุณสวัสดิ์ ทำไมมึงต้องไล่กูด้วย
หายหายมาทำเหี้ย
ทำไม
กลับไปเถอะไป
คนมึงเป็นบาริสต้าเหี้ยอะไรไล่ลูกขา
กลับไปเถอะไปไม่เป็นไรไป
เอาอันนี้เอา ชาส้ม
โอเคสั่งง่ายดีรอบนี้
พอได้ปะพอได้ปะ
โอ้ได้เลยชาต้มเลยเฮียได้เลย
ทำเป็นไหมเนี่ย
คันเลยเหี้ยพอมาเนี่ย
เสียวกลัวเจอเจอเจอแปลกๆเหรอ เออจ่าส้มจ่าส้มเอ๊ะ ถ้าไม่สนเรื่องเงินบนโลกใบนี้ไม่สนไม่สนแบบว่าทั้งราคาซื้อทั้งการใช้งานไอ้การแบบการเผาผลาญพลังงานไม่สนกูรวยสัสๆเงิน infinity มึงอยากได้รถคันไหน ไม่สนหีตัดเลย
Koenigsegg
Koenigsegg ของยี่อันนี้คือยี่ห้อ Koenigsegg มันเป็นยังไง
เป็นแบบ hypercar เหนือกว่ามั้ง
เฮ้ยเฮ้ยคุณอันนี้ ยังไงเหยียดคนอื่นไหมเนี่ยเหยียดคนอื่นนะ
อ่ารู้สึกมันสวยดีแบบแล้วก็ เป็นรถสปอร์ตที่แบบข้างหลังก็นั่งได้อะนึกออกปะเออนั่งนั่งสบายด้วยไม่ใช่นั่งแบบหัวติดหรืออะไรมันมันไม่ใช่
เหรอ อ๋อ
seat dog อ่ะมันนั่งได้จริงอ่ะ
แล้วความแรงอ่ะ
โคตรแรง
การขับขี่การขับขี่
ไม่รู้กูไม่เคยขับไอ้สัตว์ แต่ดูรีวิวแล้วชอบดูดูรีวิวแล้วชอบ
ไอ้เหี้ยแบบคนรีวิวคนอื่นดิ อ๋อ
มันก็คงดีแหละถ้าแบบ แต่มันก็รถมันก็ทรงแบบดูแบบ hypercar แบบสัสๆอ่ะเออดูแบบเออแต่ถ้าแบบธรรมดาเลยก็
ล้ำปะ ล้ำปะ เยดโด
เฟอร์รารี่
เฟอร์รี่
โลมา
ไม่ได้ดิเอาคันเดียวเอาคันเดียว
ก็เฟอร์รารี่โลมา
เอาคันเดียวแบบสุดๆเลยอะ Koenigsegg หรือเฟอร์รี่อะ
คนนี้เสร็จก็ได้แรงไงครับ
เป็นที่อะไรโดดขี้ฟันเลยสัตว์
เอาไอเดียววะ เฟอร์รารี่ดีกว่า
เฟอร์รี่อ่ะตัวไหนตัวไหน
โลมา
โลมา
ชอบชอบ ดูแบบเห็นตัวจริงแล้วแบบ เฮียต้องมองจนสุดสายตา
มันคืออันไหนอันที่สปอร์ตสปอร์ตป่ะหรือว่าไม่ใช่
ดูไม่ค่อยดูหรูนะ
อ๋อเหรอ
ลองมึงลองเปิดดู
เอาคือรูปนี้แล้วกันกูขึ้นเอาเดี๋ยวกูไปเปิด เอาเป็นของกูนะอันนี้แบบตั้งแต่เด็กเลยโคตรอยากได้ Jaguar Limited ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้า
ตัวไหนวะ
มันจะเป็นแบบทรงแบบล้ำๆทรงแบบ ไอ้เหี้ยยังไงวะมันเอาเครื่องแบบเครื่องใหญ่ๆสองอันอะไว้ข้างหลัง แล้วก็นั่งสองซีท ใหญ่สัตว์ นั่นแหละ ตอนนี้กลับมาห้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวออกไปงานวันนี้มีงานปีใหม่ของอแวร์กูไม่แน่ใจว่ากูบอกมึงเปล่าเมื่อเช้าแต่นั่นแหละเดี๋ยวจะกำลังออกไปแล้วเดี๋ยวคิดว่าอาบน้ำสักทีนึงอาบน้ำแต่งตัวจริงๆใส่ชุดนี้แหละไปเพราะว่างานเขาคือธีมของอาอาชีพในฝันแล้วอาชีพในฝันที่กูขี้เกียจแต่งตัวสุดๆก็คือเด็กวัด <laughs> เพราะว่ากูพกย่ามอยู่แล้วสบายพกตลับเมตรไปอีกอันนึงเอาไว้วัดใครก็วัดผมได้ผมบอกเลย <laughs> ผมวัดได้หมดอะจริง ประมาณนั้นนะแล้วก็จริงๆวันนี้แม่งเป็นวันแห่งการพบปะบาริสต้าเหมือนกันนะ <laughs> คือตอนเช้าเนี่ยพอลงไปกินข้าวป้าใช่ป่ะกินข้าวป้าเสร็จไป แอล โอ ซี ต่อแล้วก็นั่งคุยกับพี่แชมป์ยาวจนบ่ายบ่ายก็เลยเอ้ยไหนไปหาเพื่อนเพชรซะหน่อยอ่ะก็ไปนั่งคุยกับเพชรอีกเออนะชิวๆยาวๆจริงๆก็คุยหลายเรื่องเลยอย่างพี่แชมป์นี่ได้รู้เรื่องสักว่าเอ้ยอุ้ยเท่นะอะไรเงี้ยลายสักนู่นนี่นั่น แต่ว่าเออไว้ก่อนไว้ก่อนของกูยังไม่ตัดสินใจทำนะแต่ว่ามีลายที่อยากสักแล้วก็ตอนนี้เย็นๆแล้วเดี๋ยวออกไปดูต้นไม้ซะหน่อยแล้วก็น่าจะโอเคแต่ว่ากังวลเรื่องพริกนิดนึงทำไมพริกมันออกดอกแต่มันไม่มีผลมันเป็นหมันปะเนี่ยหรือยังไงหรือมันไม่ได้ผสมเกสรกูก็ไม่รู้เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะค่อยว่ากันออกไปเจอกันที่งานของอแวร์เลยละกัน
ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ยังตื้นตาตื้นใจเลยค่ะคุณพี่ น้ำตาจะไหลเลยทีเดียว
กลับมาที่ห้องแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้งานเลี้ยงนั่งลุ้นรางวัลเพราะว่าปีที่แล้วกูได้รางวัลแต่กูไม่ได้ไปปีนี้กูได้ไปแต่กูไม่ได้รางวัลโว้ยเออไม่เป็นไรนะจิกดิ้วชิวๆไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรมสนุกๆที่ไปทำกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานนะรอติดตามกันไม่รู้ว่าพวกคุณจะรู้หรือเปล่าแต่ว่าคุณก็ไม่รู้หรือว่าคุณรู้แล้วคุณไม่บอกที่ผมรู้ก็เท่าที่ผมรู้นะผมไม่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่านะเป็นไงเจ๋งป่ะเหมือนเพลงพี่ตั้ง <laughs> โอเคเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ